ถึงจ้างหมด จ้างพ่อตามีรถไถ ยังไม่ใช้เลยพ่อตา
ความมั่นคง มันอยู่ในตัวใหญ่ตรงนู้น
อยู่ข้าง ทางไป ก่อนถึง
สัง
ได้เพราะว่า
หอเรา
หอมเขาว่า
หอม
แสดงว่าแพที่ประกอบการตอนนี้ก็คือว่ายังไม่ได้ ยังไม่
ไม่มีการอนุญาตครับนายอำเภอก็ไม่มีอำนาจที่จะไปอนุญาตนะครับเพราะสถานที่ที่เปิดอยู่ในพื้นที่ของกรมชลประทานนะครับเราก็ดูได้ในส่วนของตัวอำเภอกับตำรวจนะครับก็จะดูได้ในเรื่องของตัวความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งเราก็ได้ลงมากำชับอยู่ตลอดนะครับในเรื่องของตัวความมั่นคงแข็งแรงของแพนะครับอุปกรณ์ที่จะอยู่ในแพนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อชูชีพอะไรต่างๆรวมทั้งกำชับนะครับในช่วงเทศกาลนะครับแพไหนที่ไม่มีอนุญาตที่เป็นลักษณะเรือเราก็ห้ามที่จะลากออกไปนอกฝั่งนะครับ
อยากให้ท่านนายอำเภอกล่าวความรู้สึกในฐานะที่เป็นคนในพื้นที่กาฬสินธุ์แล้วที่มีนักท่องเที่ยวมาเกิดอุบัติเหตุนี้ให้แสดงความรู้สึกเสียใจกับครอบครัวเขาหน่อยครับ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับในส่วนของตัวกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวพื้นที่เองเนี่ยทางอำเภอกับทางผู้กำกับนะครับในตำรวจเนี่ยเราพยายามที่จะดูแลในส่วนของความปลอดภัยของชีวิตนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับแม้ว่าในช่วงของตัวเทศกาลต่างๆเนี่ยเราก็ออกมาดูกำชับนะครับไม่ว่าจะตัว แต่ละแพนะครับมาตรการต่างๆในเรื่องที่เราจะต้องไปดูรวมทั้งในส่วนของตัวมาตรการโควิดต่างๆนะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ของตัวโควิดนะครับซึ่ง ในทั้ง3แพนะครับทั้ง2แพก็เขาก็ให้ความร่วมมือในส่วนของตัวปิดนะครับปิดไปก่อนอยู่แล้วตรงนั้นนะครับในเรื่องของตัวความปลอดภัยอย่างอื่นที่เราจะต้องดูถ้าเกิดว่าเปิดขึ้นมานะครับเราก็ต้องดูให้เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้องหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ
อ๋อก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับก็ทั้งสอบพยานบุคคลที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับมาตรวจไม่ว่าเป็นตรวจสถานที่เกิดเหตุรวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านไฟฟ้านะครับเพื่อมาตรวจแล้วก็พยานหลักฐานไปถึงไหนนะครับเราก็จะทำให้เต็มที่นะครับตรงตามพยานหลักฐานที่มีอยู่นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใครนะครับต้องรอพยานหลักฐานนิดนึง
แล้วเจ้าของแพว่ายังไงบ้าง
นะครับ ก็เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ใช้ไฟ นะครับแต่เราก็ต้องไปดูเรื่องพยานหลักฐานอื่นนะครับเรื่องการต่อสู้เราห้ามไม่ได้นะครับแต่เราต้องเน้นเรื่องของพยานหลักฐานที่เป็นคนกลางแล้วก็เป็นนิติวิทยาศาสตร์ด้วยครับ ครับผม